สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บูมอาสาช่วยเหลือสุนัขของซันนี่ จากข่าวการจากไปของซันนี่ ยูโฟหรือยานวรุษสุทธิวาฒอดีตสมาชิกวงยูโฟเกิดอาการช็อกหมดสติ ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตแพทย์ทางนิติเวชแจ้งว่าระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการพูดถึงสุนัขแสนรักของซันนี่ที่เลี้ยงไว้ 2 ตัวชื่อริชชี่และมันนี่ เบื้องต้นทางเพจ The Voice เสียงจากเราได้มารับไปดูแลจนกว่าญาติจะมารับตัว หรือหาบ้านให้ได้ โดยทางบูมหมูทะหรือบูมยุทธภูมิ ก็ประกาศขอดูแลค่าใช้จ่ายของน้องหมาทั้งสองตัวระบุว่า
บูมกับแม่ซันนี่สนิทกันรู้จักกันมาเป็น10 ปีตั้งแต่บูมอายุ 16 และได้เป็นเกียรติที่ได้แม่มาเป็นพิธีกรรายการทีวีคู่กัน แม่คือสอนบูมทุกเรื่องทั้งเรื่องอ่านเรื่องมองกล้องเรื่องการเว้นวรรคคำสอนทุกอย่างจริงๆ วันที่เห็นข่าวว่าแม่เสียคือบูมอยู่ต่างประเทศ แล้วในใจคือใช่แม่ซันนี่จริงๆหรอ เพราะเพิ่งจะคุยกันและสิ่งที่บูมห่วงอีก2ชีวิต คือหมาที่แม่ซันนี่รักมาก พอรู้เรื่องเห็นโพสต์ของแม่เก๋ ชลลดาเลยรีบทักไปหา ว่าเด็กๆอยู่ยังไงโอเคไหมแม่เก๋ก็บอกตอนนี้โอเคอยู่ เพราะทางมูลนิธิ The Voice ของแม่ดูแลอยู่บูมเลยถามแม่เก๋ว่าค่าดูแลเด็กๆเท่าไรบูมขอดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดจนกว่าเด็กๆจะเจอบ้านที่ดี และบูมก็นัดแม่เก๋ไปเจอเด็กๆวันที่ 28 นี้ #ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะแม่ เดี๋ยวเด็กๆบูมจะช่วยดูแลให้ถึงที่สุด
ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice News ขอบคุณครับ